โอ้โหพี่น้องฮะ วันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็ พามาชม ไม้มงคลสวยๆนะ ที่ ออกลูกออกผลแล้วมันดูสวยงาม อันนี้คือส้มจี๊ดนะ ก็เป็นไม้มงคลที่ สื่อถึง ความเจริญความ อยู่เย็นเป็นสุขนะความร่ำรวย นะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆที่บ้านสวนอีกแล้ว นะบรรยากาศสบายๆฮะ วันนี้ จิบกาแฟไปแล้วก็ พามาชมไม้มงคลที่ หลายๆคนชอบปลูกกันไว้หน้าบ้านนะ มีเยอะแยะมีหลากหลายนะ แต่หนึ่งในนั้นนะที่ คนจีนนิยมปลูกกันนะ ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยเนี่ยคือ ต้นส้มจี๊ด นะ หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเออมันน่าปลูกจริงหรือเปล่ามันปลูกแล้วมันจะได้ผลจริงหรือเปล่า วันนี้ พามาดูที่บ้านพี่สาวของน้าเล็กฮะนะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะ หน้าร้านกาแฟ สองฝั่งเลยนะ แล้วก็สวยงามด้วยนะ ใส่กระถางเป็นกระถางสี่เหลี่ยมนะ ขนาดประมาณสัก หนึ่งฟุตละนะประมาณนั้น จะดูฮะ ลูกเหลืองเต็มต้นเลยลูกสุกเต็มต้นเลยนะแล้วกำลัง ออกดอกอยู่เรื่อยๆนี่ฮะ นี่แหละ มันก็สื่อถึง ความเจริญรุ่งเรืองนะ มีส้มมีผลไม้พวกนี้นะ คนจีนนิยมเอา ไม้พวกผลไม้พวกส้มเนี่ย ในการ ไปไหว้บรรพบุรุษนะ เซ่นไหว้ต่างๆนี่แหละไม้มงคลของคนจีน คือไม้พวกนี้เนี่ย ราคาก็ไม่แพงนะ ที่เขาขายกันต้นไม่เท่าไหร่ฮะนะ ต้นละร้อยสองร้อยนะน่าปลูก ผลก็บอกว่ามันมันก็กินได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะปลูกไว้ โชว์เฉยๆนะ ลูกก็เล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนส้มนะ แต่ลูกก็จะเล็ก ใบก็จะเหมือนมะนาวเลย นี่ ดอกก็จะ เหมือนมะนาวเหมือนกัน เนี่ย ก็ลองหามาปลูกกันดูฮะนะ ปลูกแล้วดูแลดีๆนะ เช้าๆหน้าบ้านโดนแสงสักหน่อยก็กำลังดี ปุ๋ยก็เป็น ปุ๋ยคอกนะก็พอแล้ว เนี่ยลูกน่ารักก็เหมือนส้มเลยฮะนะ บรรยากาศยามเช้านะเล็กก็พามาชมไม้มงคลสวยๆกันนะ ที่น่าปลูก และที่ปลูกออกมาแล้วพอมันออกดอกออกผลนะ เป็นผลสีเหลืองทองอย่างนี้มันก็ ดูแล้วมันมีความสุข นี่แหละความเป็นมงคลมันก็อยู่ตรงนี้แหละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ